โยโยโยบ่ายสองตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี เค แอล เอ็น ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่จะเลือกเกมเวลาตีสามตรงนะครับฟุตบอลถ้วยอาร์เจนตินาโคปาอาร์เจนตินารอบ หกสิบสี่ ทีมครับซานมาร์ตินอันดับ เจ็ด จากลีกสูงสุดจะเปิดบ้านเจอกับกิมนาเซียอันดับ สี่ จากลีกรองนะครับซานมาร์ตินเกมล่าสุดในลีกแพ้คาบ้านให้กับพลาเทนเซ่มา ศูนย์สอง ครับแอนทูนากุนซือก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างเฮอร์นานโลเปสคุมเกมรับตรงกลางนิโคลัสวัตสันโทมัสเฟอร์นันเดสเซบาสเตียนกอนซาเลสนะครับกองหน้าเป็นเพอร์เนียมาติเนสครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ เค แอล เอ็น Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับกิมนาเซียก็เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเทมพารีมา สองศูนย์ นะครับมาเทียสโมโคโลก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างฟรานซิสโกโมลีนาซานเดียโกคามาโชนะครับข้างหน้าเป็นอาโมสเพลาเลสเล่นกับควินทาน่าครับเจอกันปีที่แล้วเนี่ยเป็นบอลบ้านใครบ้านมันคู่นี้ก่อนเกมซานมาตินเป็นต่อนะครับแม่ดูแล้วคือเอาง่ายๆสถิติคู่นี้บ้านใครบ้านมันมาตลอดนะครับแล้วภาพรวมซานมาตินดีกว่าครับอยู่ในลีกสูงสุดเกมนี้เล่นในบ้านด้วยไม่น่าพลาดอาจจะมี rotation บ้างนะครับแต่ดูแล้วน่าจะไม่พลาดครับวัดใจซานมาตินครับมีโอกาสจะชนะได้ใน เก้าสิบ นาทีเข้ารอบให้เชียร์ซานมาตินเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย